คลิปนี้จะพาทุกคนไปที่วัดท่าแขกอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ เป็นวัดที่ท่านองค์หลวงปู่ชอบ ท่านเคยมาพักกรรมฐานที่นี่นะครับ มีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับพญานาคและพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์3องค์ เป็นยังไงนั้นเราไปชมกันครับ
แล้วก็ปั่นมาถึงเนี่ยครับ เป็น อนุสรณ์สถานหลวงปู่ชอบนะครับ คิดว่าท่านคง เคยธุดงค์มาทางนี้นะครับ อยู่แม่น้ำโขง มีพญานาค2ตัว อ๋อ นี่ครับ ประวัติครับ อิสโลนาคราชนะครับ ได้แสดงตนให้หลวงปู่ชอบ ฐานสโมเห็นครั้งแรกนะครับ ที่ปากน้ำ เอ้ย ที่ปากห้วย <coughs> ตกโขงวัดท่าแขกในปีพ.ศ. 2670 นะครับ เมื่อครั้งที่หลวงปู่เสากันตสีโลนำพระเณรมาธุดงค์ ปฏิบัติ ภาวนาที่วัดท่าแขก อิสโลนาคราชมีอายุ 12,000 ปีนะครับ มีวิมานใต้บาดาลในแม่น้ำโขงแต่เขตอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ถึงอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ชื่ออิสระนคร อิสโลนาคราชมีบรรดาศักดิ์เทียบเท่าในอำเภอในเมืองมนุษย์ ห้วงเวลาข้างขึ้นตั้งแต่1ค่ำถึง15ค่ำจะเข้าเวรประจำโบสถ์วัดท่าแขกดูแลพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องสลับกับ การ กะ ละนาคราชนะครับ อ๋อ นี่ อิสโลนาคราช เฮ้ยทุกคน เนี่ย ตามประวัติเขาเคยมาแสดงตนให้หลวงปู่ชอบเห็น เขาเคยแสดงตนให้หลวงปู่ชอบเห็นที่นี่นะครับ นี่คือวัดท่าแขก เชียงคาน อยู่ในวัดเลย อันนี้เป็นอีกองค์นะครับทุกคน ผมก็เพิ่ง อ๋อ นี่ <coughs> อันนี้เป็นการอ่านผิดขออภัยนะครับ การกาละนาคราชนะครับ ได้ปรากฏกายเป็นมนุษย์พร้อมนางเทวีคู่ชีวิตขึ้นมา สนทนาธรรมกับหลวงปู่ชอบที่บ้าน ผ้าห่มพร้าว สปป.ลาวนะครับ ก็คือฝั่งนู้นนะครับทุกคน ตรงข้ามบ้านโคกไผ่อำเภอปากชมจังหวัดเลยในปี 2503 นะครับ หลวงปู่ชอบได้แสดงธรรมถึงอานิสงส์ของการรักษาศีลแก่นาคทั้งสองจนเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับ การกาละนาคราชมีวิมานใต้แม่น้ำโขง นับแต่แก่งคุดคู้แก่งคุดคู้คือตรงนู้นนะครับทุกคน แก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานไปถึง อำเภอโพนพิสัยโอ้ก็ตรงลงไปอีก โพนพิสัยจังหวัดหนองคายชื่อ การกาละนาคราชจากบุพกรรมในอดีตชาตินะครับที่เคยยืมมีดพร้าจอบเสียมของวัดไปทำไร่ทำสวน แต่สึกหรอจนใช้ไม่ได้แล้วนะครับจึงเอาไปทิ้งเสียโดยคิดเอาเองว่า ของใช้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งเสีย คงไม่เป็นไรหรอกประมาณนั้นทำให้เกิดเป็นพญานาคมาเฝ้าทรัพย์สิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดท่าแขก ห้วงเวลาข้างแรมตั้งแต่1ค่ำจนถึง แรม15ค่ำจะเข้าเวรประจำโบสถ์วัดท่าแขกและดูแลพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องนะครับทุกคน โอ้นี่คือประวัตินะครับทุกคนโอ้ผมเพิ่งเคยมาอ่านประวัติครั้งแรกตรงนี้ มีสองตนนะครับที่เคยปรากฏกายให้หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกันนะครับอันนี้คือประวัติคร่าวๆนะครับที่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับประมาณ 2,500 กว่าๆนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ไปเดี๋ยวไปกันต่อครับผม
จงควบคุมความรู้สึกอันนี้
วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่ชอบฐานสโม
ไว้เสมอ
นี่ครับวัดท่าแขกครับทุกคน
เมื่อควบคุมได้
โอ้อยู่ข้างทาง
มีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเข้ามา มันก็ไม่หวั่นไหว มันก็ตั้งมั่นอยู่ได้
นี่ครับวัดท่าแขกครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ ผมพาเข้าไปชม
ทีนี้ถ้าไม่มีสติ
นี่พอเข้ามาในวัดนะครับ
ประคับประคองอยู่แล้ว
อ๋อก็จะร่มรื่นนะครับ
อะไรกระทบกระทั่งเข้ามาก็ ตื่นเต้นไปทันที หวั่นไหวไปทันที
ข้างหลังฝั่งโน้นก็ติดแม่น้ำโขงครับ
ดังนั้นนะ
อ๋อนี่ก็มี
คนเรามันถึงได้เป็นทุกข์
พระพุทธรูป
มันจึงได้ดิ้นรนไป
หลวงปู่ชอบองค์ใหญ่ฮะก็จะมีเจดีย์นะฮะ พี่ครับอันนี้เจดีย์หลวงปู่ชอบใช่ไหม อ๋ออันนี้เจดีย์หลวงปู่ชอบครับทุกคน
เมื่อจิตใจดิ้นรนแล้ว กายก็ดิ้นรนไปด้วย
อ๋อ กุฏิตรงนี้เหรอครับ
อย่างนั้น
อ๋อท่านบอกว่านี่เดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปกราบพระกันนะครับ
ก็แสดงออก เช่นอย่างคน ผู้ที่มีจิตใจ
โอเคครับเรามาถึงวัดท่าแขกแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระพุทธรูปด้านในกันก่อนนะครับ
มากไปด้วยราคะตัณหา ดิ้นรนอยู่เรื่องของรักของใคร
ขออนุญาตนะครับ
ก็จับ มิฉะนั้นก็ลบลี้หนีเจ้าหน้าที่จิตใจเจตนา
แม่ครับอันนี้ไอ หลวงพ่อสามพี่น้องครับ
หลวงพ่อสามพี่น้องเหรอ ไม่ใช่นี่เหรอ
อยู่ในโบสถ์นี่เหรอ
เขาบอกว่าอยู่ในโบสถ์เหรอ
อ๋อใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
สามองค์นี่ใช่ไหม
สงสัยสามองค์นี่แหละก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับทุกคน
ให้แก่นายหน้าเขาให้นายหน้าเขาจัดส่งไป หางานทำเมืองนอก
เหรียญหลวงปู่ชอบ
แน่นอนไป
วัดท่าแขก
เมื่อไปถูกผู้ที่เขาทุกข์แสนยาก นั่นแหละบุคคลผู้ไม่
อันนี้เป็นหลวงปู่ชอบ องค์ใหญ่นะครับทุกคน อันนี้คือโบสถ์ เดินไปข้างหลังอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโอ้ขนลุก อันนี้เป็นศาลา เป็นศาลา ศาลาเก่า อ๋อพระท่านก็จะ อันนี้เป็นหลวงปู่ลีกุศลธโร อันนี้รูปท่านหลวงพ่อสมศรี อัตตสิรินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป หาพระท่านกันนะครับ โอ้ย เป็นหลวงตามหาบัว อ๋อหลวงพ่อ
แสวงหา ของเรื่องสัมผัส ภายนอกเมื่อได้แล้วก็ ความสบาย ที่ได้ เวลาแสวงหา
มีลูกค้ามาพักด้วย ลูกค้า มาพักโฮมสเตย์ ครับมาช่วยลูกค้า
ก็จะมีน้องๆมาทำบุญ <laughs>
ไหว้พระประธานองค์นี้ยัง
ไหว้แล้วครับ
เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟัง
ครับ <laughs> เด็กน้อย เก่งมาก มาทำบุญด้วย
ไปถึงแก่งกุดคูไหม
ยังไม่ถึงครับ เป็นศาลาเก่านะฮะ ซึ่งจะมีรูปปั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สายหลวงปู่มั่นนะฮะ เยอะเลยครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นศาลาไม้เก่านะครับ โอ้ดูขลังมากเลย น่าจะตั้งแต่สมัยนู้น ศาลาวัดป่า สมัยก่อนก็จะอารมณ์แบบนี้ครับทุกคน เดี๋ยวไปชมกุฏิ ได้
หม่อม สี่ทิศ
ครับ
แกก็ไม่ใช่คนที่นี่ เข้ามาทำบุญหลวงปู่เขา
ครับ
พระประธานสามองค์นี้เนี่ยเคยลอยน้ำมา
อ๋อ
เอาใส่เกวียน
ครับ
ท่านไม่ยอมไปไหนเลย เสร็จแล้วหลวงปู่ชอบเนี่ยที่เป็น ที่ลูกหลังท่าน
ขนลุก <laughs> อุ้ย
พูดแล้วคนลุก ดวงท่านจะอยู่ตรงนี้ท่านจะไม่ไปไหนสามองค์ใส่เกวียนมานะ
ขนลุกครับทุกคน ที่บอกว่าหลวงพ่อสามพี่น้อง
ก็เนี่ย
อ๋อ
โชคลาภและมงคล
อืม
กำลังจะ ขนใส่เกวียน
ครับ
จะไปอีกที่หนึ่งท่านไม่ไป
อืม
ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ไปดึงเท่าไหร่ก็ไม่ไปขนลุก
ครับ
เนี่ยศักดิ์สิทธิ์สามองค์นี้
ครับผม เข้ามากราบ
ได้อ่านประวัติของตรงนี้
นี่ครับทุกคน หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามรูปครับ ขออนุญาตนะครับ มาสามลูกเลยนะครับทุกคน ท่านบอกว่าเอาใส่เกวียนแล้ว ท่าน ไม่ไปที่ไหนเลยครับ ท่าน ลุงท่านเล่าให้ฟังนะครับ อ๋อ
ไอ้ลูกใหญ่ๆนี่คนที่เอ็มของคุณเขา
อ๋อ
มา
มาสร้างใช่ไหมครับ
ไม่เขาทำกฐินทุกปี
อ๋อ
ปีนี้รู้สึกจะล้านกว่า
ครับ
วัดของสายหลวงปู่
ครับ
ชอบเคยได้ยิน
ครับ
นี่นะ
ผมก็ไปทำสายนี้บ่อย
สายนี้ฉันมื้อเดียว
ครับ
ฉันนี้ก็เสร็จแล้วไม่ช้า
ใช่ เป็นวัดนะครับ
ก็
ชั้นในบาทเป็นวัด
อยู่เชียงคานมีสองวัดเองวันนี้แล้วก็วัดศรีปทุมมาศที่อยู่ฝั่งซอย14เฮียไปอีกฝั่งนึง
ที่ ศรีปทุมมาศ
ที่เป็นโบสถ์
อ๋อ เดี๋ยวค่อยไปดู
นะ
เดี๋ยวไปดูกุฏิก่อนครับ <laughs> ไงเรื่องบังเอิญไม่มีในโลกครับทุกคนเราเจอคนที่แบบว่า ตอนที่เราไปจำได้ไหมที่เราไปพัทยา ไปวัดหลวงพ่อสุชาติอ่ะเราก็ยังแบบว่าได้เจอคนที่ขับรถให้หลวงพ่อสุชาติที่บิณฑบาตอ่ะ อันนี้เราก็มาพักกันที่ มาพักกันที่ ไอเนี่ยอะไรนะ พักเลย เป็นรีสอร์ทของพี่ที่มาทำบุญที่วัดหลวงปู่ชอบเคยอยู่ตรงเนี้ย เรื่องบังเอิญไม่มีครับ อันนี้เดี๋ยวเราพาชม เจดีย์ครับ อันนี้เป็นอุโบสถนะครับทุกคน อันนี้เป็นเจดีย์หลวงปู่ชอบนะครับ เจดีย์หลวงปู่ชอบ อันนี้เป็นกุฏินะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปชมกุฏิครับทุกคน นี่ก็จะมีพระอรหันต์ครับ มีรูปปั้น นี่ครับ เจดีย์หลวงปู่ชอบ อันนี้เป็น กุฏิหลวงปู่หลุยนะครับ จันทสาโร 2,500 นะครับท่านเคยอยู่ที่นี่ กุฏิหลวงปู่หลุยครับผม กุฏิที่พักและทางเดินจงกรมนะครับ เป็นกุฏิไม้เก่าๆครับทุกคน ทางเดินจงกรม อันนี้ก็เป็นกุฏิอีกหลังหนึ่งนะครับทรุดโทรมไปแล้ว สมัยก่อนคงจะเป็นป่าแบบ อันนี้เป็นเจดีย์หลวงปู่ชอบ อันนี้เป็นกุฏิที่ท่าน หลวงปู่หลุยเคยมาจำพรรษาอยู่นี่ อันนี้ก็เป็น เนี่ยริมแม่น้ำโขงเลยสมัยก่อนน่าจะเป็นป่ารกทึบนะครับทุกคน คงไม่แบบสะอาดขนาดนี้ อันนี้เป็น กุฏิ อันนี้เป็นกุฏิหลวงปู่ชอบครับทุกคน หลวงปู่ชอบ 2502 นะครับท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่ ผมต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับขออนุญาตเข้าไปชม อ๋อนี่ครับ สร้างกุฏิเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2502 นะครับ หน่อนางผู้สร้างกุฏิ ท่านก็อนุรักษ์ไว้นะครับกุฏิโบราณ กุฏิโบราณของพระสายกรรมฐานนะครับทุกคนท่านก็จะอยู่แบบนี้ครับ อยู่แบบสมถะครับ ด้านใน พระ
กุฏหลวงปู่ชอบ
ครับ
กุฏสมัยนั้นยุคนั้นคือกุฏหลังนี้คือ ลิลิสมาลาที่สุด
ครับ
ปี09นั่นเนี่ยลูกสภาพเดิมๆนะนี่
ครับ เป็นป่าหมดเลยใช่ไหมครับแถวนี้
ใช่เมื่อก่อนจะเป็นป่าดงดิบไง
อ๋อ ครับ ยอดเลยครับทุกคน โอเคครับ เราก็ได้มาทำบุญแล้วครับผม
ในปี09แล้วแบบยังสวยอ่ะยังสวยอยู่
ถ่ายรูปเลย ครับทุกคนเราก็ได้มากราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สามพี่น้องทั้งสามองค์แล้วนะฮะ มาชมกุฏิพระ กรรมฐานหลวงปู่ชอบ นะครับ แล้วก็เจดีย์หลวงปู่ชอบนะครับทุกคน
นี่แหละบุคคลผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่
นี่พระสามพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบอกว่า
มันจะเกี่ยวเข็นยังไงยังไง มันก็ไปไม่ได้
ลอยน้ำมาและเอาใส่เกวียนไม่ไปไหนนะครับท่านจะอยู่ที่นี่นะครับประดิษฐานอยู่ที่นี่
ก็ต้องปล่อยไปซะก่อน เมื่ออินทรีย์มันแก่กล้าลงไปมันก็ค่อยรู้ตัวไป
และก็มีพระพุทธรูป หลวงปู่ชอบ องค์ใหญ่นะครับ แล้วด้านหลังหลวงปู่ชอบก็จะมีศาลานะครับที่ท่านทำ
นี่ก็เป็นอย่างนี้แหละคนเราเนี่ย
กุฏิสงฆ์อยู่นะครับ ก็มีร่องรอยของประวัติศาสตร์นะครับของความเป็นมาแล้วก็
แบบน้ำไหลไม่ทันกัน เพราะฉะนั้นเราอยู่ด้วยกันก็ต้องผ่อนผันหากัน
มีความ เขาอนุรักษ์กุฏิอนุรักษ์แบบ ประวัติไว้อยู่นะครับทุกคน
ถ้าไม่
เป็นสายกรรมฐาน
ทำผิดอย่างร้ายแรง
หลวงปู่เสากันตสีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ
ก็อโหสิกรรมให้กันไป
ท่านใด
ถ้าทำผิดร้ายแรงมัน
ศรัทธาหรือว่า
ผิดวินัย
มาทำบุญ
อย่างนี้ก็จำเป็นนะต้องได้
ก็เรียนเชิญได้นะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาทางเชียงคานนะครับทุกคน
วินิจฉัยกัน ถ้าผิดจริงก็ต้องลงโทษกันไปตาม
ตอนเช้าๆปั่นจักรยานเลียบโขงมาครับ
โทษหนักโทษเบา
เราปั่นจักรยานเลียบโขงมาโอ้โหดีมากเลยครับทุกคน ถือว่าเป็นมงคล
ครับ
ชีวิตอย่างหนึ่งนะครับ
ไม่ผิดวินัยผิดแต่ธรรมะ
ที่เราได้เจออะไรแบบนี้โอเค
เท่านั้นก็
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม
อรุมอร่วยกันไป